สวัสดีครับ ช่วงนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นแล้วนะครับ ทั้งของภาครัฐและก็เอกชน วันนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าบน Platform Galvanic อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทาง Platform Galvanic วันนี้เนี่ยก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยสำหรับคนที่สนใจเรื่อง Data สำหรับคนที่เป็น geek เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะชอบฟีเจอร์ใหม่ๆเหล่านี้กัน รับรองว่าต้องถูกใจทุกคนแน่นอนครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมขอสรุปสั้นๆให้ฟังก่อนว่า Galvanic คืออะไร Galvanic เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มบริหารจัดการเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่มีพื้นที่เช่นแบบร้านกาแฟ โรงแรม ห้างร้านต่างๆนะครับที่เอาเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาติดตั้ง แต่ไม่รู้ว่าจะบริหารจัดการคิดเงินกับลูกค้ายังไง ตัวแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็จะสามารถมอนิเตอร์แล้วก็ทำการเก็บเงินได้ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้พัฒนาตัว Platform Galvanic นะครับพี่มี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมที่ตอนพี่เพิ่ง launch ระบบตอนแรกเลยที่เพิ่งเปิดตัว
ครับผม
อ่าตอนนี้มีฟีเจอร์อะไรใหม่บ้างครับ เดี๋ยวมา demo ให้ดูหน่อย
ครับผมฟีเจอร์ใหม่ปีนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการดูกราฟนะครับค่าพลังงานในระหว่างการชาร์จนะครับ โดยเฉพาะสายชาร์จที่เป็น ดี ซี Charger นะครับ ก็จะเห็นว่าค่าพลังงานในระหว่าง
อืม
เอส ซี ในช่วงต่างๆเนี่ยพลังงานลดหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วเราสามารถเชื่อมต่อกับตัว ซี ซี ที วี นะครับสำหรับสถานีที่อนุญาตให้ผู้ชาร์จนะครับดูกล้องวงจรปิดได้ก็สามารถดูกล้องวงจรปิดในระหว่างการชาร์จได้นะครับ
มีใครมายุ่งกับที่ชาร์จหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่ถนัดเรื่องของแอปพลิเคชันมากนักนะครับ เราก็สามารถใช้บัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับแตะที่ตัวตู้แล้วก็ค่าพลังงานต่างๆ ก็จะขึ้นมาตรงแอปพลิเคชันนะครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาลองชาร์จเลยไหมครับว่ามีอะไรใหม่บ้าง
ครับผมครับครับ
วิธีการเป็นไงบ้างครับ เหมือนเดิมไหมครับ
ก็เหมือนเดิมครับก็นะครับเปิดนะครับ แล้วก็สแกนนะครับ เอาหัวชาร์จมาเสียบนะครับ
ผมเสียบได้เลยใช่ไหมอันนี้
ได้เลยครับ
โอเค
แล้วก็เปิดแอป Galvanic นะครับผมสแกนนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Galvanic นะครับก็สามารถเรียกว่าตรวจสอบได้ว่าเสียบหัวชาร์จหรือยังนะครับ ถ้าเสียบหัวชาร์จแล้วเนี่ยก็จะมีสถานะให้สามารถสตาร์ทชาร์จได้นะครับ ถ้ายังไม่เสียบปุ๊บโปรแกรมก็จะ detect ว่ายังไม่สามารถชาร์จได้นะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มสตาร์ทชาร์จจากแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผมก็จะง่ายแค่นี้นะครับในการสื่อสารนะครับระหว่างตัวตู้กับตัวระบบระบบนะครับ ตู้ ดี ซี จะใช้เวลาในระยะหนึ่งนะครับ ประมาณประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองนะครับ สัญญาณ network ดี การส่งข้อมูลก็จะ smooth มากขึ้น จะสังเกตดูที่หน้าตู้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีค่าพลังงานขึ้นมาละนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญ Apple Watch นะครับในการแจ้งเตือนก็จะมาบอกในเครื่องเองได้เลยว่าตอนนี้เครื่องชาร์จอยู่แล้วนะนะครับ เมื่อเวลาเราไปนั่งทานกาแฟ อาจจะปิดมือถือไว้คว่ำหน้ามือถือไว้ไม่ได้สังเกตนะครับก็จะเตือนมาที่ Apple Watch ว่าเอ้ยตรงนี้ชาร์จเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะ สามารถมาถอดที่ชาร์จได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลที่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นค่าพลังงานต่างๆ ก็ตอนนี้นะครับก็จะสามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้ตามตามแบบปกติ แล้วก็สามารถดูข้อมูลต่างๆ เช่นนะครับค่า power นะครับค่า energy นะครับแล้วก็ราคาค่าใช้จ่ายได้ ที่สำคัญนะตอนนี้นะครับเรามีดูข้อมูลกราฟแบบ real time ได้เลยนะครับเราสามารถดูข้อมูลกราฟ real time นะครับจากในระหว่างที่การชาร์จนะครับซึ่งเราสามารถดูค่าต่างๆได้นะครับตัวอย่างเช่นนะครับดูค่า power นะครับค่า current ค่า voltage ค่า เอส โอ ซี นะครับอยากดูค่าไหนพิเศษแล้วก็อาจจะปิดค่าอื่นขึ้นมานะครับเราก็จะโชว์เฉพาะค่าที่เราสนใจนะครับ
อ่าแล้วอันนี้ที่กราฟที่มันตกมานี่มันเป็นค่าของอะไรอะครับ
ครับเป็นกราฟที่ขึ้นมานี่คือ เอส โอ ซี ที่ตกมานี่เป็นค่า power ค่า
อ่าเอสโอซีขึ้นไป
power ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าค่า power นะครับใน เอส โอ ซี ที่ต่ำกว่าไปเกินเก้า แปดสิบ ไปแล้ว
อืม
นะครับค่า เอส โอ ซี ที่เกิน แปดสิบ ไปแล้วก็ค่า power อาจจะต้อง drop ลงนะครับเพื่อป้องกันแบตนะครับ บี เอส ก็จะมีการบริหารจัดการเพื่อให้แบตได้มีคุณภาพได้ยืนยาวมากขึ้นนะครับ
ซึ่งเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยรถแต่ละคันมันก็จะมีการชาร์จที่เป็น curve ที่ต่างกันด้วยใช่ไหมครับ อันนี้มันก็เหมือนเป็นการดูข้อมูลแบบวินิจฉัยได้ว่ารถแบบมันมี performance ในการชาร์จดีแค่ไหน ชาร์จแบบเร็วได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยผมว่ามีประโยชน์มากเลย
ครับตรงนี้จะบอกข้อมูลจริงๆเลยว่าค่า power ที่เข้าในรถเนี่ยได้ได้เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้แล้วแต่ factor ของ บี เอ็ม เอส นะครับยกอย่างเช่น อุณหภูมินะครับหรือว่า state of charge นะครับว่าเป็นเท่าไหร่แล้วทำให้การปรับลดพลังงานแตกต่างได้นะครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อะไรบ้างครับ
ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เราสามารถดูข้อมูล ซี ซี ที วี ได้เลยนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม display ซี ซี ที วี นะครับ
โอ้เท่าที่ผมเห็นมาตอนนี้ก็คือ Galvanic เนี่ยมีฟีเจอร์แบบเยอะสุดแล้วในตลาดที่ผมเห็นบางค่ายเนี่ยอาจจะดูได้แค่แบบ voltage หรือว่ากระแสเฉยๆนะครับ แต่อันนี้ก็คือแบบดูกราฟดูผ่าน Apple Watch อะไรได้หมดเลยล้ำมาก นอกจากฟีเจอร์ที่เป็นของในแอป Galvanic แล้วเนี่ยพี่บอกว่าในสถานีนี้เนี่ยมีฟีเจอร์พิเศษด้วยใช่ไหมครับเป็นฟีเจอร์อะไรครับ
ใช่ครับสถานีนี้ครับระบบ Galvanic เราครับเชื่อมกับ การตรวจคุณภาพอากาศนะครับเราสามารถเห็นข้อมูลต่างๆได้นะครับของสถานีนี้นะครับ
ซึ่งระบบอันนี้เป็นของที่ไหนครับเนี่ย
เป็นของวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามนะครับก็จะมีค่าแสดงผลต่างๆได้นะครับอย่างเช่นค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่า พี เอ็ม สิบ นะครับค่าอุณหภูมิของสถานีนะครับค่าความชื้นต่างๆนะครับก็สามารถดูข้อมูลต่างๆได้นอกจากนั้นเรายังดูย้อนหลังได้นะครับว่ารายละเอียดต่างๆในแต่ละช่วงเวลาเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ผู้มาใช้บริการมั่นใจได้ว่าเราเข้ามาใช้บริการเป็นพลังงานบริสุทธิ์แล้วก็อากาศสะอาดจริงๆนะครับผม
อืมครับดีเลยครับแล้วก็ที่ชาร์จที่นี่เนี่ยตัวเครื่องชาร์จอ่ะก็เป็นของทางวิทยาลัยพนมสารคามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราร่วมมือกับทางวิทยาลัยให้เราสนับสนุนเรื่องของการใช้แพลตฟอร์มของเราเพื่อดูข้อมูลต่างๆทั้งรายวันทั้งรายเดือนนะครับสามารถนำข้อมูลต่างๆมาสรุปผลในการวางแผนการดำเนินงานต่างๆได้นะครับซึ่งจะเห็นเป็นข้อมูลเรียลไทม์เลยนะครับแต่ละวันก็สามารถสรุปยอดได้สรุปจำนวนการใช้งานได้นะครับแล้วก็เป็นยอดสรุปรายเดือนได้เช่นกันสามารถออกเป็น report ต่างๆได้ด้วยครับซึ่งตรงนี้ทางผอ.ก็มีนโยบายนะครับเบื้องต้น เพื่อบริการประชาชนนะครับ สามารถใช้ฟรีได้ ห้า กิโลวัตต์แรกนะครับ
ก็คือถ้าใครอยู่แถวนี้ก็มาชาร์จได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเค เดี๋ยวไปคุยกับผอกันดีกว่าครับว่ามีนโยบายอะไรถึงได้ทำการเริ่มทำการติดตั้งตัวที่ชาร์จที่เป็น ดี ซี อย่างนี้ในตัววิทยาลัยให้แบบใครก็เข้ามาใช้ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวไปคุยกับผอกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านผอ ขออนุญาตสอบถามความเป็นมาของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่อยู่ตรงหน้าวิทยาลัยพนมสารคามหน่อยครับ ว่ามีความเป็นมายังไงถึงมาตั้งสถานีชาร์จไว้ที่ตรงหน้าวิทยาลัยเลยครับ
ต้องขอบคุณมากเลยครับที่ให้ความสนใจกับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกของจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งวิไลเห็นแล้วว่าวิไลเรามีศักยภาพในเรื่องของพื้นที่ที่จะบริการประชาชนนะครับในเขตเส้นทาง สามศูนย์สี่ และ สามสามหนึ่ง มุ่งหน้าจากทาง โคราชไปยังทางภาคตะวันออกนะครับเราจึงใช้จุดจุดนี้นะครับนำมาจัดตั้งสถานีชาร์จรถยนต์แห่งแรกของ จังหวัดฉะเชิงเทราและของวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามครับแล้ว ในสถานีชาร์จถ้าสังเกตเราจะมีที่บริการในเรื่องของ เครื่องเติมลมอัตโนมัติให้ นะครับแล้วก็มีร้านกาแฟตัวร้านกาแฟนั้นเราก็ใช้เป็นลักษณะของเปิดเป็นศูนย์บ่มเพาะนะครับเพื่อสร้างอาชีพให้กับนักศึกษานะครับโดยโดยใช้หลักการของพลังงานสะอาดนะครับเราใช้โซลาร์เซลล์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อเลี้ยงในส่วนของร้านกาแฟเครื่องปรับอากาศนะครับให้มีอากาศเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับ
โอ้ดีมากเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งชุมชนแล้วก็นักศึกษาที่เรียนที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับชุมชนให้การตอบรับค่อนข้างค่อนข้างจะดีมากดีมากจากชุมชนในพื้นที่จากที่ไม่เคยมีรถไฟฟ้าก็มีรถก็มีรถไฟฟ้านะครับแล้วที่สำคัญเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาของวิทยาลัยด้วยนะครับก็เป็นเรื่องใหม่ๆก็ก็จะมีการจัดการเรียนการสอนของสาขายานยนต์ไฟฟ้าในวิทยาลัยครับ
โอเค งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอมากนะครับ ที่มาให้คำตอบแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานีชาร์จของวิทยาลัยพนมสารคามนะครับ
ครับคือครับถ้าเกิดมีอะไรให้วิไลได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมวิไลก็มีความยินดีก็ฝากวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามไปด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ถ้าชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ของง่ายนิดเดียวครับ กดปุ่ม stop charging นะครับนะครับ แล้วก็ confirm ว่าจะ stop นะครับ จากนั้นก็ปลดสายชาร์จนะครับที่ที่ตัวชาร์จได้เลยนะครับ โอเค
ก็ต้องปลดพอร์ตชาร์จก่อนใช่ไหมครับจากรีโมทแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เอาไปเก็บได้เลย
ครับผม ใช่ครับ ครับผม นี่จะมีการแจ้งเตือน notify นะครับ แจ้งเตือน notify ว่า stop charging แล้วนะครับ ระบบก็ทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ในกรณีที่เราตัดบัตรเครดิตอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถตัดบัตรเครดิตได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ตัดบัตรเครดิตอัตโนมัติก็เลือกในการ payment ได้นะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นง่ายๆ อีกหนึ่งคลิกก็จบเลยนะครับ finish แค่นี้เองง่ายๆแค่นี้นะครับในการชาร์จ
โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับ ที่มาอัปเดตว่า Galvanic เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรใหม่บ้าง ถ้าใครสนใจที่จะเอา Platform Galvanic เนี่ยไปติดตั้งกับสถานีชาร์จในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจ Platform Galvanic นะครับสามารถติดต่อได้ที่ galvanic dot asia นะครับจะมีข้อมูลของ partner อยู่ด้านล่างของเว็บไซต์นะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยครับผม
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อีกรอบมากๆเลยนะครับ
ครับยินดีครับผม
แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ